ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทักทายกันหน่อยนะจ๊ะ นนทบุรีจ๋า ดังกว่านี้อีกตก ยิ่งดึกเสียงยิ่งอ่อยไม่ได้นะคะ นนทบุรีจ๋า ขอเสียงคนรักเพลงลูกทุ่งหน่อยจ้า น่ารักจังเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มาดูเยอะจังเลย หนูดีใจมากเลยวันนี้ ได้มานนทบุรีนะคะ มีโอกาสได้มา จริงๆ หนูเคยมาเมื่อ สักสองสามอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า ที่วัดไผ่เหลือง ใช่ไหมคะ ใช่ วัดไผ่เหลืองนะคะ หนูมาแล้วเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วมีคนนนทบุรี น่ารักมาก แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมนะคะ มาให้กำลังใจหนูเยอะมาก เสียงปรบมือให้คนนนทบุรีหน่อยได้ไหมจ๊ะ โห อย่างนี้หนูมา หนูอยากมาอีกเยอะๆเลย อยากมาบ่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าพ่อพ่อแม่ ชาวจังหวัดนนทบุรีให้การต้อนรับนะคะ หนูดีเสมอเลย ในทุกๆครั้งเลยนะคะ ที่ได้มาต้นข้าวปลื้มใจมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนชั้น หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ พวกเราจ๋า เสียงปรบมือดังๆ ให้รายการดวลเพลงชิงทุนหน่อยจ้า เพราะว่าถ้าไม่มีรายการดวลเพลงนะคะ หนูก็คงไม่มีใครรู้จักแน่ๆเลยนะคะ ก็คงได้ร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ตามต่างจังหวัดบ้านหนูนะคะ กาญจนบุรี แต่ว่าวันนี้หนูมีโอกาสดีนะคะ ในเมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนาะ หนูขอ ฝากย้ำกับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยว่า ต้นข้าวสุปริยานะคะ ไม่ว่าวันนี้จะมาไกลแค่ไหนนะคะ จะมีคนรักมากมายแค่ขนาดไหน ก็ต้นข้าวสุปริยานะคะ ก็ยังไม่เคยลืมนะคะว่าตัวเอง เป็นแค่ เป็นนักร้องประกวดนะคะ เป็นนักร้องที่ เปิดหมวกอยู่ตามตลาดนัดนะคะ หนูไม่เคยลืมว่าหนูมาจากไหนนะคะ วันนี้หนูได้รับการตอบรับนะคะ จาก จากการเอ็นดูเมตตาของพ่อพ่อแม่แม่ หนูรู้สึกปลื้มใจมากและภาคภูมิใจที่สุดนะคะ แต่สุดท้ายหนูก็คือต้นข้าวสุปริยา นักร้องเปิดหมวกนะคะ จากกาญจนบุรีคนหนึ่ง ที่จะมอบเสียงเพลงและความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อกันไหมจ๊ะ ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ทำไมคุณแม่รีบให้อะคะแบงค์พันอะกล้ายืมเนี่ย ให้ตอนย่าลงเวทีได้ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะค่ะขอบคุณคณะกรรมการวัดนะคะแล้วก็ ทีมงานพี่ๆนะคะที่ติดต่อประสานงานมาในวันนี้นะคะ ทุกๆคนเลยทุกๆทีมเลยพี่ๆพี่ๆนักดนตรีด้วย พ่อแขกหนูก็มาเฝ้าด้วยนะคะวันนี้พ่อแขกอยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมจ๊ะเสียงปรบมือให้พ่อแขกเลยจ้า สอนสุพรรณโชว์แม่หญิงและพ่อแขกมาคุณนิวก็มาจ้า คุณนิวไม่รู้อยู่ตรงไหนแอบอยู่ข้างหลังนู่นนะคะเปิดเพลงอยู่แบบ ค่ะมีหลายหน้าที่คนนี้ วันนี้หนู มาที่วัดนะคะวัดวัดชื่ออะไรคะหนูเรียกผิดอีก วัดโบสถ์ดอนพรหม โอเคถูกนะจ๊ะแต่หนูพูดพูดอีกเดี๋ยวผิดอีกนะคะโอ้ยเอาใหม่หนูเอาอีกทีหนึ่งเลยนะ วัดโบสถ์ พรหมดอน เฮ้ย ดอนพรหมเล่นมุกเล่นมุก ค่ะไม่ได้เป็นแค่นักร้องเป็นตลกด้วย อ่าวันนี้หนูเลยขอมอบเพลงนี้นะคะเพราะว่าหนูมาร้องเพลงที่ วัดโบสถ์ดอนพรหมค่ะ หลวงพ่อ เจ้าขา ช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไหม ลูกตาพบโชคหรือไร มีรักกันใด หัวใจเหมือนไฟร้อนร้อน หลายคนที่พบ เขาได้สมต้องมี หลบหลอน ทิ้งรังเศษดินข้างถนนขอบคุณค่ะ น้ำตาร่วงหล่น หาคน รักแท้ไม่มี เข้าวัด ทุกวัน ใส่บาตรทำทานบนบานขอให้โชคดี แต่ที่บาปหลอกย่ำยี ครั้นจนพระไม่มี บวชชีดีไหม หลวงพ่อเจ้าขา ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจากหัวใจ สิ้นหวังและทุกข์ไร้สุขวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัด ขอบคุณค่ะ หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจากหัวใจ สิ้นหวังและทุกข์ไร้สุขวุ่นวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัด ขอบคุณค่ะ